คุณผู้ชมครับกลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากณขณะนี้นะครับภายหลังจากที่เกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ฝ่ายทหารกัมพูชาเสียชีวิตสองนายและบาดเจ็บอีกหลายนายจนมีการปลุกกระแสในโซเชียลภายในประเทศกัมพูชาให้งดซื้อสินค้าของไทยทุกชนิดเพื่อเป็นการตอบโต้และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับล่าสุดสถานการณ์ยังคงร้อนระอุนะครับถึงขั้นติดเทรนด์ Twitter กันเลยทีเดียวกับแฮชแท็กชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์ครับซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยแถลงการจากรัฐบาลภายหลังจากการประชุมทุกภาคส่วนของรัฐบาลสืบเนื่องจากเหตุการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยในแถลงการระบุว่ารัฐบาลขอยืนยันว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยและคุ้มครองบูรณภาพของดินแดนไทยอย่างเต็มที่โดยยึดหลักการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีสอดคล้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมโดยจุดเริ่มต้นของสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกแปด ขณะที่กองกำลังฝ่ายไทยลาดตระเวนตามปกติในพื้นที่ฝ่ายไทยซึ่งเป็นแนวที่ถือปฏิบัติเสมอมาแต่ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันในช่วงเวลาสั้นๆระหว่างกองกำลังไทยและกัมพูชาที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีสถานการณ์จากการปะทะดังกล่าวทำให้กองกำลังไทยจำเป็นต้องป้องกันตัวและปกป้องพื้นที่อธิปไตยของไทยเป็นการดำเนินการตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศภายหลังจากเกิดเหตุรัฐบาลทั้งสองฝ่ายได้หารืออย่างใกล้ชิดในทุกระดับรวมถึงนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศได้มีการพูดคุยกันด้วยความห่วงใยในสถานการณ์ผลจากการพูดคุยรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าจะร่วมมือกันทำให้สถานการณ์กลับสู่ปกติและไม่ลุกลามบานปลายและเห็นพ้องที่จะใช้กลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่ในการแก้ไขปัญหาซึ่งหนึ่งในกลไกนั้นคือกลไก เจ บี ซี ตามที่ผู้บัญชาการทหารบกทั้งสองฝ่ายได้หารือกันไว้เมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาส่วนประเด็นเกี่ยวกับท่าทีของฝ่ายกัมพูชาที่อาจประสงค์จะใช้กลไกทางศาลหรือฝ่ายที่สามารถพิจารณาเรื่องนี้นั้นขอเรียนว่าประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านของกัมพูชามีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขประเด็นปัญหาระหว่างกันโดยสันติวิธีบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาและความตกลงต่างๆเช่น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม และข้อมูลหลักฐานต่างๆรวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมและไทยพร้อมที่จะเจรจากับฝ่ายกัมพูชาผ่านกลไกระดับทวิภาคีที่มีอยู่ระหว่างกันเช่น เจ บี ซี การประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมซึ่งเป็นกลไกทางเทคนิคจัดตั้งขึ้นโดย เอ็ม โอ ยู สองห้า ห้าสี่สาม เพื่อหารือเรื่องการสำรวจและจะทำหลักเขตแดนทวิภาคี ซึ่งขณะนี้ฝ่ายกัมพูชาได้ตอบรับตามคำขอของฝ่ายไทยที่จะจัดขึ้นในวาระที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นเจ้าภาพในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ที่กัมพูชา จี บี ซี คณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาซึ่งเป็นกลไกระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและ อาร์ บี ซี คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นกลไกระดับแม่ทัพภาคซึ่งทั้ง จี บี ซี และ อาร์ บี ซี มีหน้าที่หลักในการดูแลสถานการณ์ชายแดนให้มีความสงบเรียบร้อยนอกจากนี้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องกันที่จะให้ความสำคัญกับการสื่อสารกับประชาชนเพื่อป้องกันมิให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศรัฐบาลขอยืนยันว่าปัจจุบันสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยทั่วไปมีความสงบเรียบร้อยรัฐบาลขอให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการดำเนินการอย่างเต็มที่ตามขั้นตอนในการปกป้องอธิปไตยของไทยและรักษาสิทธิทางกฎหมายของไทยอย่างครบถ้วนและเชื่อมั่นว่าไทยและกัมพูชาจะสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกันได้บนพื้นฐานของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีความปลอดภัยและสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนบริเวณชายแดนรวมถึงความเป็นครอบครัวของอาเซียนด้วยกันขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรครับนายกรัฐมนตรีแถลงหลังประชุมครม.กรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่ารัฐบาลติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดพร้อมเน้นย้ำว่าคนไทยต้องสามัคคีไม่ใช่โอกาสนี้โจมตีทางการเมืองพร้อมยืนยันเลือกสันติวิธีแต่ก็พร้อมรับมือทุกสถานการณ์นายกยังระบุว่าไม่มีขบวนการสมคบคิดกับกัมพูชาตามที่บางฝ่ายตั้งข้อสงสัยและย้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำถือเป็นเรื่องปกติในการทูตพร้อมส่งรองนายกนายภูมิธรรมลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์จริงก่อนการเจรจาคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ทั้งนี้นายกขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือไม่เผยแพร่เฟคนิวและอย่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลทำงานอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทย
ในเรื่องของเอ่อการที่ที่มีสถานการณ์ที่ ชายแดนจังหวัดอุบลนะคะก็มีการเน้นย้ำนะคะในเรื่องของการ รวมกันเป็นหนึ่งนะคะเพราะจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยเรามี เอ่อเรื่องปัญหาตอนนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะที่ประเทศไทยต้องคนไทยทุกคนต้องต้องรักกันต้องสามัคคีกันนะคะต้องรวมกันให้ได้เราอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นของการเมืองภายในประเทศที่เราจะต้องแบ่งฝ่ายว่าฝ่ายรัฐบาลทำงานดีไม่ดีทหารทำงานดีมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ว่าเราต้องช่วยกันนะคะแล้วก็จริงๆทุกๆสื่อ ก็ขอความช่วยเหลือด้วยในครั้งนี้ก็คือว่าคนที่มีอิทธิพลทางความคิดนะคะไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มมากหรือกลุ่มน้อยก็ตามเนี่ย ต้องต้องสื่อสารเรื่องนี้ว่าถึงเวลาที่เรามีปัญหา ระหว่างประเทศเนี่ยคนไทยต้องสามัคคีกัน ถึงจะมีแรงในการ พูดคุยเจรจานะคะ แล้วก็ ต่อสู้ก็ตาม มันมันต้องใช้ความเป็นหนึ่ง ต้องใช้ความสามัคคีนะคะต้องต้องใช้ความรักกันของคนในชาตินะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนกัน รัฐบาลไม่ใช่แปลว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง รัฐบาลฝ่ายค้านประชาชน ก็คือประเทศไทยนั่นแหละ นะคะ ซึ่งซึ่งเราทุกคนเนี่ยก็ขอให้ให้ความร่วมมือทางด้านนี้ว่า การการคอมเมนต์หรือการปล่อย fake news เนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็ถามว่ารัฐบาล เคลื่อนไหวอย่างไรนะคะรัฐบาลทำเรื่องเรื่องนี้เต็มที่เราต้องรักษาอธิปไตยของเราไว้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นอยู่แล้วเราต้องทำแน่นอน ในเรื่องของตัวรัฐบาลเองกับทางทหาร มีการคุยกันตลอดว่าจะ ไปทางไหนอย่างไรนะคะเราก็ต้องมั่นใจนะว่าเราเป็นประเทศไทยเพลงชาติของเราก็บอกอยู่แล้วนะคะไทยนี้รักสงบนะคะไทยรบไม่ขลาด เราเตรียมพร้อมเพื่อจะรักษาความปลอดภัยของคนไทย ทุกๆคนแน่นอน ก็จะจะเห็นว่าเอ้ยเขาบอกว่า มีความสงบสุขยังไงคนตรงนั้นสงบจริงหรือเปล่า จะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะคะเราเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมเพื่อเผื่อถ้ามีการปะทะขึ้นมาเราก็ต้องพร้อม ในการรับมือ นะคะเราไม่ใช่ประเทศที่โออ๋อเราสันติวิธีปุ๊บถ้าเกิดอะไรขึ้นที่ผิดคาด ไม่พร้อมไม่ได้ นะคะเราต้องพร้อมที่จะรับมือทุกรูปแบบแต่แน่นอนว่าเราเลือกสันติวิธี แน่นอนเราเลือกเราเลือกสิ่งนี้นะคะเราเลือกว่าเราไม่อยากให้มีการปะทะกันไม่อยากให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อไม่ว่าจะของคนในประเทศไหนเลยก็ตามไม่อยากให้มีอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พร้อมเครื่องมือพร้อมแต่พูดคุยได้ในทุกระดับ ในตอนนี้นะคะแล้วก็ ก็อย่างที่แจ้งไปนะวันนี้เองนะคะท่านท่านรองภูมิธรรมรัฐมนตรีกลาโหมนะคะจะลงไปในพื้นที่นะคะไปดูเหตุการณ์หน้างานว่าว่ายังไงบ้างแล้วก็จะมีการนัดคุย เจ บี ซี กัน ที่วันที่สิบสี่นะคะ ก็จะมีคุยกันในรายละเอียดแต่ว่าระหว่างวันช่วงนี้เนี่ยก่อนจะก่อนจะถึงวันที่สิบสี่เนี่ย เราก็ต้องคิดอยู่เสมอว่าคนในชาติของเราเนี่ย ก็ต้องรักกันแล้วก็เข้าใจด้วยว่าความร่วมมือต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆแต่ในดีเทลรายละเอียดเล็กๆเนี่ยที่คุยกันในทุกระดับเนี่ยเราก็ไม่สามารถมาแถลงเปิดเผยทั้งหมด ทั้งสองฝ่ายค่ะไม่ใช่แค่ของประเทศเรานะคะอันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ได้ได้เข้าใจสิ่งนี้นะคะแล้วก็อย่ามองเรื่องนี้เป็นการเมืองภาพเล็ก ที่ คนที่ไม่ได้สนับสนุนกันจะต้องต่อสู้กันมันไม่จำเป็นไม่ใช่นาทีนี้นะคะวันนี้คนไทยต้องรวมกัน นะคะเพื่อที่จะปกป้อง พื้นที่ของเราปกป้องคนไทยด้วยกันเอง อันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะ เชิญคำถามอื่น
อย่างไรก็ตามครับภายหลังการแถลงข่าวของนายกแพทองธารชินวัตรนะครับในโลกออนไลน์ก็มีการออกมาแสดงความเห็นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาคือไอ้หุ่นซึ่งเป็นอดีตและผู้นำเขมรปัจจุบันมันตั้งตัวเป็นศัตรูกับไทยอย่างออกนอกหน้าโดยไม่ผ่านกระบวนการการเจรจาทางการทูตแล้วนายกกับรัฐมนตรีกลาโหมไทยยังจะรอทำซากอะไรอีกส่วนแม่มไปบ้างไม่ใช่ไปยอมมันอีกคอมเมนต์บอกว่าไม่เชื่อใจรัฐบาลค่ะแอดนี้สนับสนุนกองทัพไทยเต็มที่ค่ะจะไม่ยอมเสียดินแดนไม่ว่าส่วนไหนให้กัมพูชาเป็นครั้งที่สองทหารทำถูกแล้วค่ะถึงแม้จะไม่ชอบความรุนแรงและสงครามแต่ครั้งนี้คือยอมไม่ได้จริงๆอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าถ้ารัฐบาลยังไม่มีนโยบายหรือมาตรการใดๆขับไล่เขมรประชาชนคนไทยจะออกมาขับไล่รัฐบาลแทนเองและอีกคอมเมนต์ครับบอกว่าแค่ปกป้องดินแดนไทยแค่นี้ยังทำไม่ได้ออกไปเถอะทั้งรัฐบาลไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะ ขณะที่เรื่องนี้ครับทนายเจมส์นิติธรแก้วโตครับก็ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบอกนะครับว่าใครมาลุกล้ำแผ่นดินไทยแค่ตารางนิ้วเดียวถ้าเป็นยุคลุงตู่นะโดนยิงแสกหน้าไปแล้วแฮชแท็กบริหารประเทศยังไงทำให้คนคิดถึงลุงตู่พร้อมบอกได้ว่าโคตรอ่อนแข็งๆหน่อยดีไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดร้องอยู่ทุกวันไม่จำบ้างหรือไงขณะเดียวกันครับเรื่องนี้ก็มีทนายเกิดผลแก้วเกิดครับออกมาโพสต์รัวๆกับประเด็นนี้โดยบอกว่าผมไม่ได้บ้าสงครามหรือนิยมความรุนแรงหรือชื่นชอบการปฏิวัติแต่ถ้าจะเสียดินแดนให้ต่างชาติผมก็เลือกปฏิวัติดีกว่าต่อมาทนายยังโพสต์อีกนะครับว่าเขมรไม่ใช่เพื่อนบ้านเป็นแค่ข้างบ้านและหอกข้างแคร่และอีกโพสต์ก็บอกว่าการเจรจาโดยสันติวิธีเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องแสดงให้เห็นด้วยว่าคนไทยไม่ใช่ใครจะมารังแกและรุกรานอธิปไตยได้ง่ายด้วยคุณผู้ชมครับแม้รัฐบาลจะยืนยันเรื่องการใช้แนวทางสันติวิธีในการแก้ไขปัญหาเขตแดนไทยกับกัมพูชาแต่เสียงสะท้อนจากสังคมในโลกออนไลน์กลับแสดงความกังวลและก็ไม่ไว้วางใจต่อท่าทีของผู้นำในสถานการณ์ตึงเครียดเช่นนี้ครับโดยหลายฝ่ายเรียกร้องให้ทางรัฐบาลแสดงจุดยืนที่มันชัดเจนมากกว่านี้และก็เข้มแข็งมากกว่านี้ในการปกป้องอธิปไตยของชาติขณะที่อีกด้านก็เตือนให้สังคมระวังไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามไปสู่ความเกลียดชังหรือการยั่วยุข้ามพรมแดนบททดสอบครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของนโยบายความมั่นคงแต่ยังสะท้อนถึงการบริหารความรู้สึกของประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่กำลังเฝ้ารอดูว่าผู้นำจะแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาและรักษาเกียรติภูมิของชาติไว้ได้อย่างไร